บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ห้าเดือนธันวาคม ในหัวข้อเรื่อง การอธิบายพระคัมภีร์ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ เจ็ดสิบแปด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ เจ็ดสิบแปด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่าประชากรของข้าพเจ้าเอ๋ยจงเงี่ยหูฟังคำสอนของข้าพเจ้า เอียงหูของท่านทั้งหลายฟังถ้อยคำจากปากข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะอ้าปากกล่าวคำอุปมา ข้าพเจ้าจะกล่าวคำลับลึกของโบราณกาล ถึงสิ่งที่เราทั้งหลายได้ยิน ได้ทราบที่บรรพบุรุษของเราได้บอกเรา เราจะไม่ซ่อนไว้จากลูกหลานของเขา แต่จะบอกแก่ชาติพันธุ์ที่กำลังเกิดมา ถึงพระราชกิจอันควรสรรเสริญของพระเจ้าและฤทธานุภาพของพระองค์และการอัศจรรย์ซึ่งพระองค์ได้ทรงกระทำ เพราะพระองค์ทรงสถาปนากฎเกณฑ์ไว้ในยาโคบ และทรงแต่งตั้งกฎหมายไว้ในอิสราเอล ซึ่งพระองค์ทรงบัญชาแก่บรรพบุรุษของเรา ว่าให้แจ้งเรื่องราวเหล่านั้นแก่ลูกหลานของเขา เพื่อชาติพันธุ์รุ่นต่อไปจะทราบเรื่องคือลูกหลานที่จะเกิดมา และที่จะลุกขึ้นบอกลูกหลานของเขาเพื่อเขาจะตั้งความหวังของเขาไว้ในพระเจ้า และไม่ลืมพระราชกิจของพระเจ้า แต่รักษาพระบัญญัติของพระองค์ และเพื่อเขาจะมิได้เหมือนบรรพบุรุษของเขา คือชาติพันธุ์ที่ดื้อดึงและมักกบฏ ชาติพันธุ์ที่จิตใจไม่มั่นคง ผู้ซึ่งจิตวิญญาณของเขาไม่มั่นคงต่อพระเจ้า คุณผู้ฟังครับแผ่นกระเบื้องตกแต่งสีน้ำเงินและก็สีขาวที่มักจะพบเห็นได้ตามบ้านของชาวดัตช์นั้นมีต้นกำเนิดมาจากเมืองเดลฟ นะครับ พวกเขามักจะตกแต่งเป็นภาพวิวของเนเธอร์แลนด์ ทั้งทิวทัศน์ที่สวยงามกังหันลมที่เห็นทั่วไปและก็ผู้คนที่กำลังทำงานและสนุกสนาน คุณผู้ฟังครับในศตวรรษที่สิบเก้าชาญดิกเกนนะครับได้เขียนไว้ในหนังสือมหัศจรรย์วันคริสต์มาส ถึงการที่แผ่นกระเบื้องถูกใช้เพื่ออธิบายพระคัมภีร์ นะครับเขาบรรยายถึงเตาผิงเก่าที่สร้างโดยคนดัตช์ ปูด้วยกระเบื้องเมืองเดล ที่ดูแปลกตาว่า มีภาพคาอินและอาเบล พระธิดาของฟาโรห์ ราชินีแห่งชีบา และอัครทูตกำลังออกทะเลนะครับ หลายบ้านใช้กระเบื้องเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการสอนเมื่อครอบครัวมารวมตัวกันหน้าเตาผิงอันอบอุ่น และแบ่งปันเรื่องราวในพระคัมภีร์นะครับพวกเขาเรียนรู้ถึงพระลักษณะของพระเจ้าทั้งความยุติธรรมและพระเมตตากรุณาของพระองค์ คุณผู้ฟังครับ ความจริงแห่งพระคัมภีร์ ยังคงนำมาปรับใช้ได้ในปัจจุบันนะครับจากพระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบแปด ได้หนุนใจให้เราสอนคำลับลึกของโบราณกาล ถึงสิ่งที่เราทั้งหลายได้ยินได้ทราบที่บรรพบุรุษของเราได้บอกเรา และบอกเราให้บอกแก่ชาติพันธุ์ที่กำลังเกิดมาถึงพระราชกิจอันควรสรรเสริญของพระเจ้าและฤทธานุภาพของพระองค์และการอัศจรรย์ซึ่งพระองค์ได้ทรงกระทำ และพวกเขาจะลุกขึ้นบอกลูกหลานของเขา คุณผู้ฟังครับ ด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้านะครับเราจะพบวิธีที่สร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพในการอธิบายความจริงแห่งพระคัมภีร์ต่อคนในแต่ละรุ่นนะครับเมื่อเรามุ่งมั่นในการถวายเกียรติสูงสุดและคำสรรเสริญตามที่พระเจ้าทรงสมควรได้รับต่อพระองค์ คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณคิดว่าวิธีใดที่มีประสิทธิภาพในการอธิบายความจริงของพระเจ้าให้กับคนที่ยังใหม่ต่อพระวจนะ นะครับและมีใครบ้างที่ควรรู้เกี่ยวกับพระราชกิจอันควรสรรเสริญของพระเจ้า และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกัน อธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงรักพระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดสำแดงหนทางที่จะอธิบายถึงสิ่งที่ข้าพระองค์ได้เรียนรู้จากพระคัมภีร์เพื่อผู้อื่นจะรู้ถึงการอัศจรรย์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดประทานสติปัญญา จึงอธิษฐานและกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเรานะครับผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน สามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมทีมงานก็ถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระคำพระเจ้า คือแสงนำชีวิต เป็นดัง อาหารในจิตใจ เป็นกระจกเงา สะท้อนให้ข้าเห็น พระคำคือเมล็ดในหัวใจ พระองค์ตรัสสิ่งใด ก็จะเป็นไปอย่างนั้น ช่างอัศจรรย์พระคำของพระองค์ พระคำอยู่ในใจ สอนให้ข้าเดินมั่นคง ไม่หลงทางเมื่อเชื่อฟังพระคำ เป็นดังหยาดฝน ชโลมในจิตใจ เป็นไฟ ชำระใจเยือกเย็น เป็นโคมส่องทาง ที่ทำให้มองเห็น พระคำไทยชีวิตข้าเป็นไทย พระองค์ตรัสสิ่งใด ก็จะเป็นไปอย่างนั้น สิ่งอัศจรรย์ พระคำของพระองค์ พระคำอยู่ในใจ สอนให้ข้าเดินมั่นคง ไม่หลงทางเมื่อเชื่อฟังพระคำ เป็นดังหยาดฝน ชโลมในจิตใจ เป็นไฟ ชำระใจเยือกเย็น เป็นโคมส่องทาง ที่ทำให้มองเห็น พระคำไทยชีวิตข้าเป็นไทย พระคำไทยชีวิตข้าเป็นไทย